อยากต่อเติมหลังบ้านเป็นโซนซักล้าง เป็นโซนตากผ้าแบบมินิมอลไม่ต้องลงทุนเยอะราคาไม่แพงแนะนำแบบนี้เลยครับ ในการต่อเติมแบบนี้นะครับเริ่มตั้งแต่ฐานรากเลยนะ ฐานรากเนี่ยราคาประหยัดก็ใช้เสาเข็มหกเหลี่ยม 6 เมตร ในการต่อเติมแบบนี้น้ำหนักเบานะครับสามารถใช้หกเหลี่ยม 6 เมตรได้เลย โอกาสการทรุดตัวเนี่ยไม่มากนะครับแต่ถ้าใครมีงบเยอะก็ใช้เป็นเสาเข็มไมโครไพล์ได้เลย ในการต่อเติมแบบนี้เราทำการเทพื้น จากนั้นเนี่ยเราทำการขึ้นโครงสร้างนะครับซึ่งโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยจะเป็นโครงสร้างเหล็กกล่องทั้งหมดเลย มุงด้วยแผ่นหลังคาเมทัลชีทฉนวน PU โฟมในส่วนต่อมาการทำระแนงระแนงตรงนี้เราทำการยิงทึบเพื่อที่จะเพิ่มความเป็นส่วนตัวด้านบนนะครับเป็นระแนงโปร่งเพื่อที่จะให้อากาศถ่ายเทได้ดี ซึ่งในการต่อเติมแบบนี้นะครับสามารถเอาไว้ตากผ้าได้ หลังคาโปร่งแสงตรงนี้นะครับทำให้แสงส่องผ่านลงมา ผ้าของคุณก็ได้รับการฆ่าเชื้อโรคตรงนี้นะครับอากาศก็โฟลว์ถ่ายเทได้ดี ใครที่มีไอเดียในการต่อเติมหลังบ้านยังไง ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับว่าแบบไหนที่คุณชอบ